สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ครีมนะคะโลชั่นทาผิวนะ ที่คุณนะคะสามารถใช้ทำให้ผิวขาวขึ้นฟื้นฟูผิวนะคะ ปรับสภาพผิวผิวที่แห้งกร้านนะคะจะค่อยๆนุ่มนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มนะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะ จะป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 290 บาทจากปกตินะคะ ราคา 390เดี๋ยวให้ดูนะนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ถามว่าครีมทุกตัวที่นุ่นนำมาขายใช้เองไหมนะคะนุ่นใช้จริงทุกตัวนะคะ ถามว่าใช้แล้วจะขาวเลยไหมคุณต้องทาเป็นประจำนะคะ อย่างต่อเนื่องไม่มีครีมไหนนะคะ ที่ทาแล้วจะขาวเลยนะ คุณจะต้องพยายามนะคะทาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันขาวแบบขาวครั้งสองครั้งที่ทาเนี่ยมันอันตรายนะคะพวกนี้มันจะมีสารอันตรายอ่ะนุ่นให้ดูเห็นไหมมันจะชุ่มชื่นต่างกันนะคะนี่คือข้างที่ทาข้างที่ไม่ทานะคะ ก็ยังไงนุ่นฝากไว้ด้วยนะคะ กูต้าวิปครีม
สวัสดีค่ะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า อายุนะคะเป็นอุปสรรคในความรักของคุณหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยกว่าเขาหรืออายุมากกว่าเขานะคะ เรามาดูกันว่าอายุนะคะเป็นอุปสรรคสำคัญไหมนะคะ วันนี้จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3กองนะคะ กองแรกคือไดโนเสาร์สีแดง กองที่2นะคะไดโนเสาร์สีน้ำตาล กองที่3ไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ ให้คุณนะคะคิดถึงเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วเลือกนะคะไดโนเสาร์ที่มีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่เลยนะคะ สำหรับไดโนเสาร์กองที่1นะคะ สีแดงเรามาดูนะคะว่าได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ9ไม้เท้า1ดาบ10ถ้วย และ6ดาบนะคะ คุณกำลัง ดิวอยู่กับคนที่อาจจะ ให้ความสนใจในเรื่องของการงานเป็นหลักหรือเปล่าคะ ให้ความสนใจในเรื่องของการงานเป็นหลัก อาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ หรือเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของครอบครัวหรือใส่ใจครอบครัวมากนะคะ อาจจะจนไม่มีเวลาให้คุณนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือใครคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะให้ความสนใจในเรื่องของครอบครัว หรืออาจจะไม่มีเวลาสนใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความรักของคุณนะคะ เรื่องของอายุเนี่ยมันเป็นอุปสรรคไหมนะ คุณได้ไพ่ Hermit 2เหรียญ7ดาบ เด็กถือ ไม้เท้าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะหรือเขาอาจจะมีเรื่องปิดบังคุณแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงคุณอาจจะเคยคุยกันแล้วหยุดความสัมพันธ์แล้วกลับมาคุยกันใหม่แต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ราบรื่นนะคะเหมือนกับว่ามันยังมีเรื่องปิดบังหรือมันยังไม่ได้เปิดใจคุยกัน หรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะซ่อน เจ้าของหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วก็ได้ถ้าไม่ใช่เขาเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณนะคะที่คุณอาจจะมีคนรักอยู่แล้วมันสามารถกลับกันได้นะคะ ความรักเรื่องอายุเนี่ยมันเป็นอุปสรรคไหมถามว่ามันเป็นอุปสรรคไหมจริงๆเรื่องของอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่ที่เป็นอุปสรรคคือความโกหกหรือความไม่เปิดใจคุยกันมีเรื่องปิดบังกันมากกว่านะคะที่เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะเขาบอกว่าอะไร Let go of control issue นะคะ Romantic feeling Express your love นะคะคุณทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีความรักที่ดีนะคะมีความรักที่โรแมนติกแต่ว่าอาจจะ ถ้ามันมีเรื่องราวของปัญหาอะไรเนี่ยก็คือให้ปล่อยผ่านให้ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติ การแสดงออกถ้าเขามีการไม่เคยแสดงออกเนี่ยอาจจะมีการแสดงออกมากขึ้นนะคะให้คุณได้รับรู้แต่ว่าถ้ามันเป็นการแสดงออกที่เขาอาจจะ มีอะไรแอบซ่อนอยู่เนี่ย อันนี้ก็คืออยากให้คุณอะปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติก่อนอย่าเพิ่งค้นหาคำตอบ ของมันนะคะถ้าเขามีใครซ่อนอยู่จริงยังไงความลับมันก็จะเปิดเผยนะคะ เดี๋ยวมาดู5ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะ จงรักคนที่เขารักคุณ รักแท้ หัวใจฉันเป็นของคุณ อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม และแอบรักจริงๆนะคะถ้าเขาไม่ได้แอบมีใครเนี่ยเขาก็กำลังจะอาจจะแอบรักคุณอยู่ก็ได้แต่ไม่ได้เปิดเผยใจเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะไม่ได้บอกคุณนะซึ่งถ้าเขาเก็บซ่อนอยู่เนี่ย ในเร็วๆนี้นะคะเขาจะมีการแสดงออกนะคะมีการแสดงออกให้คุณรู้หรือมีคำพูดอะไรที่เป็นสัญญาณบอกให้คุณรู้นะคะว่าเขาเนี่ยชอบคุณนะเขาอ่ะสนใจคุณนะเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบของข้อ1นะคะของกองที่1ที่ถามว่าความรักเป็นอุปสรรคในอายุเป็นอุปสรรคในความรักของคุณไหมต้องบอกว่าอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักของคุณนะคะการปิดบังซ่อนเร้นการไม่แสดงออกถึงความจริงใจต่อกันหรือมีเรื่องปิดบังกันมากกว่านะคะที่เป็นอุปสรรคในความรักของคุณยังไงก็ขอให้เปิดใจคุยกันขอให้เคลียร์กันได้ในเร็วๆนะคะขอให้คุณสมหวังในความรักขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงนะคะ ทักไลน์มานะคะ อาจจะอ่านแชทช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะติดคิวหลายคิวอยู่นะคะ แต่ว่าจะมาอ่านแล้วก็มาทยอยตอบนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทักมาซื้อกูต้าวิตครีมตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับกูต้าวิตครีม2ขวดและเจลมะขามป้อม2ขวดนะคะ ในราคา500 บาทจากปกติ918 บาทนะคะ ก็ใครสนใจนะคะที่จะฟื้นฟูผิวบำรุงผิวขาวขึ้นนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของผิวไม่เรียบเนียนนะคะ หรือมีจุดด่างดำสามารถใช้เซตนี้ได้นะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2นะคะ คุณได้1ถ้วย Empress 5เหรียญ และเด็กถือดาบนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อายุน้อยกว่าแล้วมีความดื้อแล้วตัวคุณเนี่ย น่าจะมีความดื้อมากกว่าเขานะ เพราะว่าคุณดูมีความเพียบพร้อม แล้วเขามักจะวิ่งไล่ตามคุณตลอดหรือคอยเอาใจใส่คุณหรือแบบเขาจะคอยมาตามจีบคอยตามตื้อคุณนะคะ เรื่องราวเนี่ยอาจจะแบบ เริ่มต้นไปด้วยดีอะแต่มันก็ยังมีความงอแงงองแงงอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันบ่อยหรืองอนกันบ่อยนะ ในความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูว่าอายุเนี่ยเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของความรักคุณหรือเปล่านะ คิงถือไม้เท้า จัสติส คิงถือถ้วย 5ถ้วย ถามว่าอายุเป็นอุปสรรคไหมไม่นะคะ คือแค่ใจคุณตรงกัน แค่คุณรักกัน แค่คุณคุยกันเข้าใจเนี่ย เรื่องของอายุก็ไม่ใช่อุปสรรคเลย เพราะว่าเขาเองอ่ะก็ทุ่มเทจริงใจต่อคุณ เขาจะเป็นฝ่ายที่ take action ด้วยนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มองคุณด้วยเหตุด้วยผล มองคุณด้วยการกระทำ มองคุณด้วยความรักจริงๆอะค่ะ เขาจะไม่ได้เอาเรื่องอายุมาขีดกั้น หรือว่ามีให้ความรักเนี่ยมันมีอุปสรรคในเรื่องของอายุนะ แต่ว่าเขาก็มีเรื่องเครียดนะ อาจจะเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา หรือคุณอาจจะมีความพร้อม มีความสมบูรณ์แบบ คุณอาจจะแบบว่ามีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดีกว่าเขา หรือคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาเนี่ย เขาก็มีความกังวลนะคะ เหมือนมีความเศร้า กลัวว่าตัวเองจะไม่ perfect หรือว่ากลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขานะคะ เดี๋ยวมาให้ไพ่นางฟ้าบอกนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกคุณว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณทั้งสองคนอาจจะมีการแตกต่างในเรื่องของ ภาษาเชื้อชาติศาสนาด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันมากๆแต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณนะคะ Stay optimistic about your love life ก็คืออยากให้คุณนะคะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ อธิษฐานนะคะคิดในแง่บวกเป็นพลังบวกนะคะเหมือนเป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งอะค่ะว่ามันต้องเป็นไปได้แหละเพราะคุณเป็น true love เป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ อาจจะผ่านอุปสรรคมากมายได้นะคะ ให้คุณเชื่อแบบนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะ ฉันรักคุณมาก คุณคือความอบอุ่นของฉัน ขอให้เธอมีวันที่ดี ฉันพอแล้ว จะรักคุณตลอดไป เขาเนี่ยรักคุณมากๆนะแล้วคุณคือความอบอุ่นของเขาแล้วเขาก็อยากให้คุณเป็นวันมีแต่วันที่ดีเจอแต่วันที่ดีฉันพอแล้วในความหมายของเขาคือฉันหยุดที่คุณแล้วล่ะฉันพอแล้วฉันไม่อยากเจอใครละแล้วฉันจะรักคุณคนเดียวตลอดไปไม่ว่าคุณจะรักฉันหรือเปล่าเขาเนี่ยมีความกังวลนะคะว่าคุณอาจจะไม่สนใจเขาจะไม่เลือกเขาจะไปแคร์หรือไปสนใจคนอื่นนะเพราะฉะนั้นข้อที่ช้อยที่2กองที่2ถ้าในหัวข้อที่ว่าความอายุเป็นอุปสรรคในความรักของคุณหรือเปล่าไม่ได้เป็นนะคะเพียงแต่ว่าเขากลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขาความไม่เพียบพร้อมของเขาหรือความแตกต่างกันเท่านั้นแหละที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะด้อยกว่าคุณแล้วกลัวคุณจะไม่รักเขาเรื่องของอายุเขาไม่ได้สนใจเลยนะไม่ว่าเขาจะอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าคุณเนี่ยเขาสนใจแค่ว่าคุณรักเขาหรือเปล่าถ้าคุณยังไม่เคยแสดงออกนะคะลองแสดงออกให้เขามั่นใจหน่อยนะมันจะได้คุยกันเข้าใจมากขึ้นนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณนะคะสมหวังในความรักมีความสุขนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปนะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทักมาดูดวงนะคะอาจจะตอบข้อความช้าหน่อยนะคะแต่ว่าตอบทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทักมาซื้อครีมกูต้าวิปครีมช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะกูต้าวิปครีม2ขวดพร้อมเจลมะขามป้อม2ขวดในราคา500 บาทจากปกติราคา918 บาทนะคะถ้าใครต้องการให้ผิวเนียนขึ้นผิวใสขึ้นผิวขาวขึ้นนะคะสามารถใช้2ตัวนี้ได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่3นะคะไดโนเสาร์สีเขียว มาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง The Fool Hangman 9ดาบ 4ไม้เท้า เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันมีความคิดมาก มันมีความกังวลใจนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือว่าเขาอาจจะชิลๆมากเกินไปนะคะ สนุกสนานมากเกินไปดูเหมือนไม่ได้จริงจังนะคะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จริงจังอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่แบบเฮ้ยทำไมไม่ชัดเจนสักที ฉันอยากเป็นคนรักนะ ไม่ได้อยากเป็นแค่คนคุย หรือไม่ได้อยากเป็นคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจน อยากจะบอกว่าคุณอาจจะคิดมากนะคะ หรือกังวลกับความสัมพันธ์ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เห็นเขาชิลๆ เห็นเขาเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละค่ะ แต่เขาก็คิดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์นะ เขาก็คิดถึงอยากจะให้เป็นแฟน อยากจะให้เป็นคนรักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นอยู่นะว่าเขาเองก็สนใจ เขาเองก็อยากให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อม อาจจะมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอายุเป็นอุปสรรคในความรักของคุณกับเขาหรือเปล่า 1เหรียญ 2ไม้เท้า 6ถ้วย 6เหรียญ อายุอาจจะไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักของคุณนะ เพราะว่าเขาเองก็รู้สึกดีต่อคุณมากๆ ต่อให้เขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรือว่า คุณอายุน้อยกว่าเขามากๆเนี่ย อายุก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของระยะทาง เรื่องของคนรักเก่าหรือเปล่านะคะคุณทั้งเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของคนรักเก่าอยู่ในใจ หรือว่าคุณกังวลใจเรื่องคนรักเก่าของเขา หรือเขากังวลใจเรื่องคนรักเก่าของคุณนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาก็เลยมีความกังวลว่าคุณจะกลับไปให้อภัยคนรักเก่าหรือเปล่าประมาณนี้ ส่วนตัวคุณก็เช่นกัน ตัวคุณก็หวาดระแวงคนรักเก่าของเขากลัวว่าคนรักเก่าของเขาเนี่ยถ้ามากลับมาคืนดีเนี่ย เขาเองก็เป็นคนจิตใจดี เขาจะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าไหม แต่ว่าเรื่องราวของเรื่องของอายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคเลย เพราะว่าเขากับคุณเนี่ยเหมือนจะมองกันด้วยจิตใจนะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะหลงใหลคุณในความของด้านของความจิตใจดีนะคะ เขาไม่ได้รู้สึกกับคุณแบบเป็นคนรักมาก่อนแรกๆอะค่ะ แรกๆคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือคนรู้จักกัน แต่มันค่อยๆซึมซับซึมซับซึมซับมาเรื่อยๆนะคะ จนความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วคุณกับเขาเนี่ยมีดวงของการเป็นเนื้อคู่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถามว่าตอนนี้ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องราวของคนรักเก่าเลยค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีใจตรงกันและอย่าไปกังวลเกี่ยวกับคนรักเก่าเลยค่ะ ซึ่งมันเป็นการจบไปแล้วเนาะ คุณคือคนปัจจุบันของเขานะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเดินหน้าทำความรักของคุณกับเขาเนี่ยให้มันเป็นความรักที่ดีกันดีกว่านะคะเดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร Passion This could be the one นะคะ Playful Mate ก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีการแสดงออกใดๆจากเขาเลยเนี่ยมันจะมีการแสดงออกนะเขาอาจจะมีการแบบ ขยับกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นหรือแบบแสดงออกให้คุณเห็นว่าเนี่ยคุณจะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาคุณเนี่ยแหละคือคนเติมเต็มเขาเขามองให้คุณเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะถ้าความรักก่อนหน้านี้มันไม่มีความสนุกสนานเลยอ่ะมันไม่มีความแบบ คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อะค่ะหรือว่าคุณรู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบมันแย่ตอนนี้มันจะดีขึ้นนะคะมันจะมีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นคุณจะดูมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะมีการแสดงออกมากขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเขาไม่ได้แสดงออกตรงๆเขาอาจจะมีการส่งสัญญาณให้คุณรู้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ อยากเรียนรู้กันไปก่อน คุณทำให้ทุกวันของฉันเป็นวันพิเศษ หัวใจไม่ว่าง ฉันอยากจูบคุณ คุณน่ารัก จริงๆแล้วอะเขาอยากเรียนรู้คุณไปก่อนนะคะก่อนหน้านี้เพราะว่าการเรียนรู้คุณเนี่ยคุณทำให้วันของเขาอะมันเป็นวันพิเศษจริงๆแต่ณตอนนั้นหัวใจเขาอาจจะไม่ว่างหรือว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักแต่ตอนนี้พอเรียนรู้คุณไปนานๆเขารู้สึกว่าคุณน่ะน่ารักนะแล้วเขาก็เริ่มคิดเริ่มชอบคุณมาเรื่อยๆอย่างที่บอกตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณตั้งแต่แรกนะคะเขาอาจจะมาค่อยแบบมาสนใจคุณตอนหลังแล้วตอนนี้รู้สึกเขารู้สึกแบบอยากจูบคุณอยากให้คุณเป็นแบบเป็นคนรักของเขานะคะก็จะประมาณนี้ถามว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3อายุเป็นอุปสรรคในความรักของคุณไหมไม่ได้เป็นนะคะอาจจะเป็นเพราะความคิดว่าคุณอาจจะหวาดระแวงเรื่องคนรักเก่าหรือว่าคุณอาจจะแบบใจดีด้วยกันทั้งคู่มันก็เลยทำให้มีความกังวลว่าจะให้อภัยคนเก่าไหมหรือว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่3มีความสุขสมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็นุ่นอาจจะอ่านข้อความช้านะคะแต่ว่าจะอ่านทุกคนนะคะยังไงก็รอนิดนึงนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทักมาซื้อกูต้าวิตครีมและ เซรั่มมะขามป้อมนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะเป็นกูต้าวิตครีม2ขวดกับมะขามป้อม2ขวดนะคะในราคา500บาทจากปกติราคา918บาทนะคะถ้าใครอยากให้ผิวขาวขึ้นมีปัญหาเรื่องผิวไม่เรียบเนียนนะคะสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย